เพื่อขอกราบเรียนเชิญพันตำรวจเอกนิเวศน์ อาภาวศินออกมาให้โอวาท
เรียนคุณครูท่านผู้ปกครองสวัสดีลูกๆที่น่ารักทุกคน สำหรับวันนี้นะครับคุณพ่อก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสมาให้โอวาทเป็นตัวแทนของคุณพ่อทุกท่านในปีนี้นะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะคุณพ่อไม่ได้มานะครับเนื่องจากว่าท่านติดธุระมีความจำเป็นบางอย่างก็ถือว่าคุณพ่อเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับในวันนี้นะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อก็คิดว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญช่วงหนึ่งนะครับที่พวกเราเนี่ยโตเป็นวัยรุ่นนะช่วงที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นจุดสำคัญในชีวิตจุดหนึ่งนะฮะ ก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับมีพลังเยอะมากนะครับมีร่างกายแล้วก็มีสติปัญญาใกล้เคียงกับผู้ใหญ่แต่สิ่งที่เรายังขาดไปก็คือเรื่องของประสบการณ์ นะครับประสบการณ์ตรงนี้นั่นเองนะที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพยายามปลูกฝังให้กับพวกเราทุกคน นะซึ่งบางครั้งเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ยังไงครับน่าเป็นสงสารใช่ไหมครับหรือบางทีเราอาจจะมีความคิดว่าต่อต้านอยู่ไกลๆนะฮะแต่การที่คุณพ่อคุณแม่พยายามจะมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับพวกเรา นะคุณพ่ออยากจะเน้นย้ำนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้เนี่ยด้วยความหวังดีจากใจจริงนะครับก็ต้องการเห็นเราโตเป็นผู้ใหญ่ที่ มีความมั่นคงในชีวิตของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะ เน้นย้ำตรงจุดนี้นะครับว่า ผู้ใหญ่ทุกคนที่เคยมีพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับ รักลูกมากที่สุดในโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำให้ท่านต้องเสียใจนะครับตรงนี้อยากฝากเอาไว้นะครับใครที่เคยทำอะไรผิดพลาดไปก็นะครับไปขอโทษท่านนะฮะเพราะว่า ไม่มีใครนะครับที่จะมีความจริงใจแบบนี้กับเรานะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเรายังมีเวลาอยู่ตั้งเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูให้ดีนะครับลูกๆเนี่ยตอนนี้อยู่ม.4 นะฮะม.5 ม.6 เราก็จะเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะครับถึงเวลาตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะเริ่มปล่อยมือพวกเราเพื่อที่จะให้เราก้าวสู่หาความฝันของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นพยายามรักษาวันเวลาที่ดีๆตรงนี้นะครับเอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพื่อ วันข้างหน้าเวลาเราย้อนกลับมาดูเนี่ยเราจะได้เห็นอดีตที่หอมหวนและลึกถึงอยู่เสมอนะครับเนื่องในโอกาสวันพ่อปีนี้นะฮะคุณพ่อเองก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับลูกๆทุกคน ก็จะมีประมาณ 3-4 เรื่องนะครับที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ที่จะให้พวกเราเนี่ยใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไป เรื่องที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินหรืออาจจะเคยได้ยินบ้างนะครับก็คือเรื่องของ mindset นะ mindset เป็นภาษาอังกฤษนะก็คือเป็นเรื่องของกรอบแนวความ คิดในเชิงบวกนะมีงานวิจัยต่างประเทศนะครับบอกว่าเรื่องของ mindset เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพียงแค่เราคิดในทางบวกเราก็จะประสบความสำเร็จนะมันอาจจะดูเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยงานวิจัยต่างประเทศนะฮะมีหนังสือแต่งมากมายนะครับว่าอย่างเช่น เวลาเราได้รับการบ้านมาชิ้นหนึ่งนะถ้าเกิดเรามองว่าการบ้านชิ้นนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากและผลมันยากโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จน้อยกว่าคนที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทาย นะแค่นี้เองนะครับที่มันเปลี่ยนวิธีการคิดของเรานะฮะคุณพ่อเพิ่งอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับเป็นหนังสือที่ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับเขายกตัวอย่างมาที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับยกตัวอย่างว่า เป็นลักษณะเหมือนกับห้ามนะคุณพ่อจะใช้คำพูดตามหนังสือนะครับเขาบอกว่าห้ามไม่ให้พวกเรานึกถึงช้างสีชมพูนะสวมชุดบาร์บี้และกำลังมุดเข้าไปในตู้เย็น นะนี่เป็นคำพูดที่หนังสือเล่มนี้เขียนเป็นไงครับพอหลังจากที่เราฟังเราจินตนาการตามหมดทุกอย่างเลยเราห้ามใช่ไหมบอกว่าห้ามแต่พอเราพูดในสิ่งที่ไม่ดีหรืออะไรเนี่ยมันก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เวลาอยากจะปลูกฝังลูกๆเนี่ยนะครับคุณพ่อก็จะพยายามหลีกเลี่ยงคำพูดที่เป็นเชิงลบ นี่คือพลังนะของสิ่งที่เป็นเชิงบวกนะเรื่องของ mindset เนี่ยก็ต้องพยายามปลูกฝังในเรื่องของเชิงบวกเพราะฉะนั้นไอ้คำพูดที่ไม่ดีเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะไม่ให้เข้าไปอยู่ในหัวสมองของเรา นะฮะเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะเขียนอธิบายให้เข้าใจได้มากขึ้นนะว่าไอ้คำว่า mindset พวกนี้มันหมายถึงอะไรนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของ paradigm shift นะฮะ paradigm ก็คืออะไรฮะ paradigm คือกรอบแนวความคิดนะฮะที่เราใช้ในการแก้ปัญหา ซึ่งถ้าเราเรียนเลขเราก็จะมองว่ามันมีกรอบวิธีการคิดแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่คำว่า paradigm shift คือมองนอกกรอบแล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหา นะอย่างต่างประเทศเนี่ยก็จะมีการยกตัวอย่างนะครับว่า เอานักศึกษามาแข่งกันนะครับว่าทำยังไงถึงจะให้ผลิตรถที่สามารถวิ่งได้ไกลที่สุดนะฮะ ก็ปรากฏว่านักศึกษาที่ชนะการประกวดเนี่ยไม่ได้จบมาจากเครื่องกลไม่ได้จบมาจากเรื่องของไฟฟ้า แต่จบมาจากคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องไฮดรอลิกเพราะอะไรครับเพราะเขาคิดนอกกรอบ เขาคิดว่าทำยังไงเวลาเบรกแล้วเนี่ยถึงจะสามารถเก็บพลังงานที่เบรกเอาไว้แล้วเอามาใช้ต่อได้ นะครับแล้วเขาก็เลยผลิตเป็นรถยนต์ที่เก็บพลังงานไฮดรอลิกเอาไว้นะพอเบรกปุ๊บเก็บเป็นลม แต่พอวิ่งต่อก็เอาลมตรงนี้นะมาให้รถมันวิ่งต่อ นี่คือพลังของการที่เราคิดนอกกรอบที่เรียกว่า paradigm shift นะคุณพ่ออยากจะให้พวกเราเนี่ยเอาตรงนี้นะเอาไปใช้ในการประยุกต์กับชีวิตประจำวันของเราต่อไปในอนาคต ถ้าพูดถึงสภาพแวดล้อมในปัจจุบันของเราเนี่ยที่เราเห็นง่ายๆนะเราจะมองว่านี่เสื้อเหลืองนี่เสื้อแดงใช่ไหมฮะเรามีแค่สองใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราใช้ paradigm shift เนี่ยเราจะต้องคิดนอกกรอบตรงนี้ละไม่ใช่ฝ่ายเหลืองหรือฝ่ายแดงเราต้องคิดว่าแล้วทำยังไงให้กลไกของประเทศชาติเราเดินต่อไปในอนาคตเราไม่จำเป็นต้องไปหาคนนี้ถูกคนนี้ผิดหรือยังไงใช่ไหมฮะเราเพียงแต่มาช่วยกันสร้างกลไกให้ประเทศเราว่า ทำยังไงถึงจะสร้างกฎเกณฑ์เพื่อให้คนต่อไปที่มาเป็นรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในกรอบและก็ตรวจสอบโดยประชาชนได้ นะนี่คือเป็นกรอบที่เราจะใช้ในเรื่องของการสอนเข้ามาช่วยนะฮะอันที่สองเรื่องแล้วนะครับเรื่องที่สามเป็นเรื่องที่เป็นประสบการณ์ของคุณพ่อเนี่ยนะครับที่ได้มีโอกาสสัมผัสจริงๆในการทำงานจริงๆนะครับ คือเรื่องของการนำเสนอผลงาน การนำเสนอผลงานเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะมีนักศึกษาคนหนึ่งที่กำลังจบที่อเมริกาเคยถามมหาเศรษฐีของโลกสองคน คนหนึ่งก็คือบิลเกตอีกคนหนึ่งก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์นะถามว่าเขาจะจบจากมหาวิทยาลัยไปแล้ว อะไรบ้างที่เขาจะต้อง เรียนรู้ถึงความเป็นระดับแรก วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยในตอนนั้นเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะครับตอนนี้เป็นอันดับ4ของโลกนะเขาให้คำแนะนำว่า สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือเรื่องของการฝึกพูด เพราะถ้าเราพูดได้ดีนะครับมันจะเป็นต้นทุนของเรา คนจะเชื่อฟังเรา นะครับแต่ถ้าเราพูดไม่ดีมันก็จะเป็นหนี้สินที่ติดตัวเราตลอดไป นะครับ แล้วหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่ามันมีคำว่าสมการอยุติธรรม หมายความว่าไงครับ คนทำงานเก่งแต่พูดไม่เก่งเป็นไงครับก็ไม่สามารถที่จะนำเสนอผลงานเนี่ยให้กับเจ้านายเราซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดดีนะครับแล้วก็ทำงานได้ดีด้วยนะฮะเราก็จะสามารถนำเสนอผลงานต่างๆพวกนี้ออกมาก็น่าเสียดายนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆในจุดนี้เนี่ยมันควรจะบรรจุเป็นหลักสูตรและให้เราได้ฝึกกัน นะฮะคุณพ่อมีโอกาสได้ไปฝึกเรื่องพวกนี้มาก็คิดว่าในวันข้างหน้าถ้ามีโอกาสเนี่ยลูกๆที่สนใจอาจจะมารวมกลุ่มกันนะครับแล้วลองมาฝึกดูนะครับเพื่อจะได้เป็น ทรัพย์สินติดตัวเราตลอดไปนะครับเรื่องสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่น้อมนำเอาพระราชดำรินะครับของในหลวงมาให้กับลูกๆทุกคนนะครับก็คือหลักเศรษฐกิจพอเพียง นะแต่ไม่ได้ให้พวกเราไปทำนานะครับก็เอาเป็นเรื่องที่ใกล้ๆตัวของพวกเราก็คืออะไรครับเรื่องที่เราอยู่ในโลกของไอทีในปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณพ่อเองทำงานเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็จะรู้ดีนะครับว่าแก๊งเด็กวัยรุ่นเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะครับเกิดจากการขาดความอบอุ่นในครอบครัวนะฮะแล้วเด็กพวกนี้ก็จะพยายามไปแสวงหาสิ่งที่ได้รับการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนเกิดเป็นแก๊งเด็กวัยรุ่นขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองกลับมานะครับที่ตัวเราในปัจจุบันเราใช้อะไรครับโซเชียลมีเดีย ในการที่จะคุยแชททำอะไรต่างๆมากมาย แต่ในสิ่งที่เป็นพิษภัยเนี่ยนะครับที่เราต้องระวังคืออะไรครับ คือเรื่องของการที่ เราไปโพสต์ข้อมูลที่เป็นเรื่องส่วนตัว นะฮะแล้วตรงจุดนี้เองเนี่ยคนร้ายอาจจะเอาไปใช้นะครับในการที่เอาตัวเราเนี่ยไปอ้างว่าเป็นตัวเขานะครับแล้วไปทำอะไรให้เราเสียหายได้นะครับหรือบางทีเราเปิดเผยข้อมูลมากเกินไป นะคนร้ายเองก็อาจจะเอาข้อมูลนี้ไปทำอะไรต่างๆนะแล้วก็มีการหลอกลวงกันทางอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมาย นะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีอยู่3ข้อ นะครับที่เป็นหัวข้อหลักนะฮะข้อแรกก็คืออะไรครับ มีใครจำได้ไหมครับ พอเพียงพอประมาณก็คืออะไรครับรักษาสมดุล นะว่าเราไม่ทำอะไรมากเกินหรือน้อยเกิน ในเรื่องของไอทีเป็นประโยชน์ แต่ในขณะเดียวก็เป็นโทษเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ใช้ให้พอดีอย่าใช้เยอะเกินน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับนึกถึงหลักพอเพียงข้อที่สองนะครับก็คือเรื่องของ อะไรครับจำได้ไหม มีเหตุผลถูกต้องครับความมีเหตุผลเนี่ยนะฮะ ถ้าเราดูเนี่ยในโลกปัจจุบันเวลามีการหลอกลวงกันนะฮะก็จะมีการหลอกลวงว่า ขายของราคาถูกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูเหตุผลนะว่ามันเป็นไปได้ไหมของตามร้านค้าทั่วไปยังไม่สามารถที่จะขายของราคาขนาดนี้ได้แล้วมาบอกว่าขายถูกกว่าทั่วไป นะครับมันก็ไม่มีเหตุผลนะครับว่าเขาจะสามารถมาขายตรงนี้ได้ยังไง นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เหตุผลตรงนี้เข้ามากำกับดูแล ประการสุดท้ายก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกัน นะการที่เรามีภูมิคุ้มกันหมายความว่าเราก็ดูข่าวสารด้านเศรษฐกิจว่าปัจจุบันมีการหลอกลวงอะไรกันบ้าง นะฮะแล้วเราก็พยายามที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อซะเอง นะครับเพราะฉะนั้นหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะน้อมนำมาแล้วก็มาใช้กับโลกที่เป็นโลกไอทีในปัจจุบันเพื่อให้เราอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียได้อย่างปลอดภัยนะครับหลายคนเนี่ยนะครับอาจจะคิดไม่ถึงว่าสิ่งที่เราทำผ่านไปเนี่ยมันมีภัยขนาดไหน เราไปเขียนข้อมูลอยู่ใน Facebook Instagram คนอื่นอาจจะเห็นของเรานะครับ รวมทั้งถ้าเกิดเราไม่ได้ปิดตัวที่เป็นลักษณะของตัว GPS ที่อยู่ในตัวกล้องถ่ายรูปเขาจะรู้ด้วยซ้ำว่าบ้านเราอยู่ที่ไหน นะนี่คือพิษภัยที่มันอยู่ใกล้ตัวนะครับแล้วคุณพ่อก็อยากจะฝากเอาไว้ นะครับสุดท้ายนี้อยากจะเห็นลูกๆนะครับชาวมาแต่ทุกคนเป็น ลูกผู้หญิง นะที่มีความอ่อนหวานแต่ไม่ใช่ผู้หญิงที่อ่อนแอนะครับอยากเห็นลูกๆทุกคนเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแต่ไม่ใช่ผู้หญิงที่แข็งกระด้างครับขอบคุณครับ